ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม NatGG009 คลิปนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Arena Breakout กันนะครับผมนะ ก็เกมนี้เป็นเกมใหม่นะครับที่เพิ่ง ลงนะครับ ก็ผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะที่เพิ่งโหลดเกมนี้มาเล่นนะ เพราะฉะนั้นความรู้ในการเล่นเกมนี้อาจจะมีไม่เยอะนะครับผมนะ ผมเห็นเกมเนี้ยลองเล่นมาแล้วครับผมเล่นไปถึงเลเวล6นะโคตรสนุกเลย ซึ่งผมเป็นมือใหม่นะครับสำหรับคนที่เล่นเป็นแล้วนะครับผมนะ แล้วมาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกวิธีเล่นด้วยนะ ว่ามาเล่นยังไง ผมไม่รู้จริงๆนะ มันคือให้เราเอาตัวรอดใช่ไหมเอาชีวิตรอดในด่านอะแล้วก็คือเราต้องฟาร์มใช่ไหมแล้วก็เอาไปขายในตลาดหรืออะไรแลกเงินได้นะผมนะ ใช่ไหมผมเองก็ไม่รู้นะเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ๆเลยนะ อันนี้คือของผมครับก็จะมีประมาณนี้นะที่ผมฟาร์มมาได้จากพวกศัตรูที่ผมยิงตายนะเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะส่วนใครที่เล่นเป็นก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ว่ามาเล่นยังไงนะ แนะนำก็ได้ครับว่ามือใหม่ควรทำยังไง <laughs> โอเค เดี๋ยว เราจะไปเล่นกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมนะ ก็จะไปลงไปฟาร์มนะครับ แล้วก็ยิงศัตรูเอาไปแลกเงินแค่เนี้ยคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ แค่ฝึกเล่นเฉยๆนะโอเคไป โอเค ถัดไปครับ นี่พื้นที่ไร่ครับ ไปกันเลย โอเค โหลดเสร็จแล้วครับ โอเค ก็ตอนนี้เข้ามาในเกมแล้วครับ แล้วก็เจอเพื่อนนะ นี่มากับเพื่อน2คน ซึ่งเป็นใครไม่รู้นะ แล้วก็ปืนครับพื้นฐานเลย AK เอาเพื่อนบัฟรู้สึกว่าเน็ตผมจะไม่ค่อยแรงนะครับผมนะ เดี๋ยวขออนุญาต เพื่อน อันนี้ใครไม่รู้นะผมสุ่มนะครับผมนะ เดี๋ยวขอปรับกราฟิกก่อนนะ มันรู้สึกแหลกๆอ่ะ ท่านผู้ชมว่าไหม เดี๋ยวผมจะเล่นแบบสดๆเลยนะ โห frame rate <laughs> โคตรเลย เอาสูงเหมือนเดิม ผมปรับแบบสูงมากกับ ultra ไม่ได้นะ โทรศัพท์มันไม่ให้ปรับครับนะ ก็ผมมีพกมีดกับ AK ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ นี่ ไปกันเพื่อน รู้สึกว่าเพื่อนเราบอกให้ตามฉันมาครับ โอเคไปเราจะตามเพื่อนไปนะ ผมเองก็ยังไม่รู้นะว่าจะเจออะไร ผมเองก็เพิ่งมาเล่นอ่ะ ก็ความรู้อาจจะน้อยหน่อยนะ เจอบ้านครับ เดี๋ยวต้องไปฟาร์มในบ้านก่อน ไม่รู้ครับว่าในบ้านมีอะไรนะ จะมีอะไรบ้างหนอ มีประตูอีก เปิดไป เฮ้ย อะไรอ่ะ มีอะไรไม่รู้ครับสองอัน วางอยู่บนโต๊ะ แล้วก็ห้องนี้ไม่มีอะไรเลย อันนี้ห้องครัว เฮ้ย อะไรอ่ะ น้ำยาล้างห้องน้ำเหรอ กับหม้อ แล้วก็อะไรไม่รู้ครับ แล้วก็ตู้เย็น มีหูมีอาหารนะครับ พวกขนมใช่ไหม ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า แล้วก็เพื่อนเราไปไหนน่ะ เพื่อนเราไปไกลแล้วครับ ไม่รู้ไปไหนนะ โอ้โห ยังไงล่ะทีนี้ ขอหมอบก่อนครับ โล่งเลย ดูแผนที่ก่อน มี อ๋อ เพื่อนเราไปไหนเนี่ย ผมยังหมอบอยู่ในหญ้าเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวไปฟาร์มเมืองด้านหน้ากันครับว่ามีอะไรนะ โอเค มาแล้วครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นทางเข้านะ ไม่รู้นะมีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวขอเล็งดูก่อนนะ หันซ้ายดูไม่เจอใครครับ เช็คกระสุน โอเค เต็มแม็กนะ โอเค แล้วก็ในนี้ไม่มีใครครับ เดี๋ยวมีชั้น2เดี๋ยวไปดูกันว่าชั้น2จะมีของไหม เฮ้ย ตู้เซฟ มีอะไรบ้างหนอ เปิดดิ มันจะมีอะไรบ้าง ค้นหา เจออะไร เฮ้ย หู เงิน เจอเงิน โอ้โห เก็บมาเลย โชคดีจังเจอเงิน พระเจ้าช่วย อะไรครับเนี่ย แล้วก็มีพวกไอ้นี่ด้วยฮะ เป็นแบบเนี่ยสัญลักษณ์มือ แล้วก็เพื่อนบอกว่ามียุทธภัณฑ์ที่ดีนะครับผมนะ อะไรไม่รู้นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวตามเพื่อนไปแล้วกัน เพื่อน แล้วก็มีบ้านครับ ด้านในมีอะไร ด้านในมีอะไรหนอ โล่งเลย ไม่มีของนะครับ แล้วผมจะเข้ามาทำไมเนี่ย โอเค เจอเพื่อนครับ แล้วเพื่อนทำอะไรยิงอะไร ผมได้ยินเสียงยิงอะไรอะ แล้วก็เฮ้ยมีของครับ ในนี้มีอะไรหนอ ไม่มีอะไรเลย โห แล้วจะวางของไว้ทำไมอ่ะ แล้วก็มีอะไรอ่ะ ยาล้างห้องน้ำเหรอ แล้วก็เพื่อนเราไปนู่นแล้วครับ แต่ยิงอะไรอ่ะ เพื่อนเรายิงเหรอ เดี๋ยวไปตามเพื่อนก่อนนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนเราจะไปไหนนะครับ เพื่อนบอกว่าตามฉันมา โอเค เดี๋ยวผมจะตามเพื่อนไปนะ เอ้ย ด้านหน้ามีคนยิงกันครับ โห ยังไงดีทีนี้ เพื่อนบอกเจอศัตรูครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปหมอกใกล้ๆนะ เพื่อจะดูทิศทางว่าศัตรูอยู่ตรงไหน เอาตามตรงคือตัวนี้ผมไม่เห็นศัตรูสักตัวเลย ได้ยินเสียงปืนยิงกันอ่ะ ผมมีระเบิดอยู่ครับหนึ่งลูก แต่ผมไม่กล้าปาไป เพราะว่ามันจะเปิดแบบจุดอย่างชัดเจนครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ ศัตรู ทำอะไรอ่ะ ตายไหม <laughs> อะไร ซ่อมหลังคาบ้านเหรอ โห ยืนอยู่แบบโหดื้อๆเลย ผมก็ยิงสอยเป็นม่วงครับร่วงเรียบร้อย ด้านหน้ายิงกันครับ ผมยังขำมีตัวที่แม่งอยู่บนหลังคาเลย ไปซ่อมหลังคาแน่ๆครับ นะ ไปทำอะไรแล้วมันขึ้นได้ยังไงหลังคาบ้านเนี่ย อยากรู้จัง โอเค ด้านหน้ามีครับเอ้ยเอ้ยขวามี เจอแล้วเจอแล้ว ตายไหมตายไหม สวย เพื่อนยิง เคลียร์ไหม ดูถ้าน่าจะเคลียร์ เช็คกระสุน เหลือครึ่งเดียว reload ไหม ดูก่อน ดูไม่ได้แฮะว่าเหลือกี่นัด มันแค่บอกอ่ะ มันไม่มีจำนวนบอกครับ มันแค่บอกว่าเหลือครึ่ง แต่ผมไม่รู้จำนวนเลขไงว่ามันเหลือเท่าไหร่ reload เลยแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวขอ เฮ้ย ยิงกันแล้ว เดี๋ยวข้ามก่อน ยังไง อยู่ไหนอะ เพื่อนเราบวกแล้วครับ เรียบร้อยไหม เรียบร้อย โห เพื่อนเราสุดยอด นี่ครับ เก็บของ เอาไปเยี่ยม นายทำได้ดี เพื่อนเก็บของเพื่อนไม่เห็นอะไรเลยครับ นะ ก็ โอเค ผมรอเพื่อนมานานแล้วครับ เพื่อนยังเก็บของไม่เสร็จเลย เดี๋ยวผมเก็บบ้างนี้ มีอะไรเนี่ยด้านใน เฮ้ย ปืนลูกซอง M870 โอ้โห ของดี ดูดิ โอ้โห เช็ค magazine น้อยกว่าครึ่ง โอเค ยังนอนอย่างน้อยก็มีลูกครับ แต่ในตัวผมไม่มีลูกกระสุนลูกซองเลย ในรังเพลิงมีอยู่ โอ้โห เฮ้ย อะไรเนี่ย ยังเก็บของไม่เสร็จเลยเหรอเพื่อน <laughs> นั่งแบบโอ้โห เก็บชิวๆเลย เฮ้ย ตรงนั้นยิงกันแล้วครับ แต่เพื่อนเรา โอ้โห ชาบูเก็บของอยู่ น่าจะอร่อยนะ ไงเพื่อน กว่าจะเก็บเสร็จนะ ได้อะไรมาบ้างเนี่ย ฮะ อะไร ตามฉันมา ผมก็ตามคุณอยู่อ่ะ คุณเก็บของอ่ะ ดูถ้าผู้เล่นคนนี้อาจจะเป็นมือโปรนะที่เชี่ยวชาญนะผมนะ เล่นเกมนี้มาประมาณ10 ปีแล้วก็ได้นะครับ เฮ้ย มีของอะไรอะ กล่องยาวครับ ในนี้มีอะไรดูสิ ค้นหามี ของแต่งครับ ผมเก็บกิฟต์มาแล้วกันนะ อ้าว <laughs> เก็บไม่ได้ เพื่อนจะเก็บครับ นะ เนี่ย เพื่อนแย่งไปแล้ว โอเค ของหายครับ เพื่อนแย่งชัวร์ reload ไว้ก่อนเลยครับ ผมไม่รู้นะว่า magazine เหลือเท่าไหร่เช็คดูดิ เต็มใช่ไหม โอเค เพื่อนเราก็เช็คเหมือนกันครับ เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ อ้าว ปืนลั่นเหรอ โอ้ ตกใจหมด เมื่อกี้ผมก็คิดว่าอะไร เมื่อกี้เพื่อนปืนลั่นครับ โอ้โห ตกใจหมดครับ เฮ้ย อันนี้ก็มีปืนลูกซองไป ไม่สำคัญนะของผมก็เริ่มเต็มแล้วนะแต่ยังไม่เต็มพอ ยังไงน่ะ คือเราต้องฟาร์มของใช่ไหมผมไม่รู้เลยว่าเกมนะมันฟาร์มยังไงถึงจะได้เงินเยอะนะ ก็ เพื่อนอะอะไรเนี่ย แผนที่ เราอยู่ตรงนี้ ผมเล่นไม่เป็นเลยอะแนะนำผมได้นะว่าเล่นยังไงนะผมนะวิธีที่เราจะหาเงินนะผมนะ ก็จะเป็นที่หนึ่งในอะไรวะ Garena Breakout ชื่อเกมยังพูดไม่ค่อยถูกเลย โอเคก็นั่นแหละ เล่นไปก่อนนะครับยังไม่รู้มือใหม่นะเรียนรู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เป็นเองไง รอบแรกเลยโหลดมามั่วๆเดี๋ยวมันก็น่าจะกากอยู่แหละเล่นไปนานๆเดี๋ยวมันก็มือโปรแล้วครับผมนะแรงสูงๆอ่ะ โอเคก็ ด้านหน้ามีคนหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ใช่บ้านเดียวกันที่ผมยิงสอยไอ้คนที่มันปีนหลังคาไปซ่อมใช่ไหม ใช่แน่ๆเลย มีอะไรบ้างอ่ะ มีโต๊ะไม่มีศัตรูใช่ไหมอย่าซุ่มนะซุ่มพี่โกรธนะพี่มีลูกซองด้วยนะ M870 ไม่ดิ พูดถูกละ M870 โอเคในนี้มีอะไรบ้าง ขนมเหรอไม่ได้ดิ อะไรวะ ไม่รู้เก็บไว้ก่อน อันนี้มีอะไรอะเก็บได้ไหมเก็บไม่ได้ด้วยอะไรไม่รู้ แล้วก็มีโซฟาครับอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นลิ้นชักเหรอ อ่าฮะ มี อะไรอะปฏิทินนับตั้งโต๊ะเอามาทำไมเอามาขายก็ได้มั้งคงจะได้ราคาอยู่ เฮ้ยมันเก็บได้อยู่อ๋อมันเป็นแบบเลื่อน เก็บทีละชั้นมีเทียน ผมก็คิดว่าเปิดแล้วมันจะรวมกันทีเดียวเลยมันต้องเปิดทีละชั้นครับนะเสียเวลา <laughs> ต้องไล่เปิดครับชั้นล่างชั้นบนโอ้โห มีอะไรบ้าง เฮ้ยหลอดไฟครับโอเค แล้วเพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ย เพื่อนเราไปบวกอย่างเดียวเลยของผมตอนนี้น่าจะครบครันแล้วล่ะ มีปืนลูกซองแต่ไม่มีกระสุนเป็นไงล่ะโอ้โห ลูกกระสุนก็น้อยครับ เนี่ย โอ้โห ส่วนตัวผมก็ชอบลูกซองนะ pump action มันแรงดี ด้านบนก็มีลิ้นชักอะนะ ดูดิมีอะไร มี อะไรวะ อะไรอะไม้ขีดไฟเหรอเอามันทำไมเฮ้ยเหรียญ อะไร เหรียญที่ระลึกเก็บมาทำไมของใครไม่รู้แต่เก็บมาก่อน เหรียญที่ระลึกนี่เอามาขายน่าจะได้ราคานะเพราะมันทองอร่ามเลย แล้วก็ ด้านบนนี้มีอะไร อะไรเนี่ย ไม่รู้ว่า มาเก็บดีกว่า เฮ้ย เป้ มีอะไร ตอนแรกผมคิดว่าเก็บไม่ได้ วิทยุ เอามาทำไม เฮ้ย โต๊ะมีเงิน สงสัยออกจากบ้านลืมเอาเงินใส่กระเป๋านะ โอเค เหมือนเดิมครับ AK ถือไว้ดีกว่าอุ่นใจ ลูกซองอุ่นใจครับ พอในอยู่ในระยะใกล้นะ AK อะระยะไกลระยะใกล้ก็เรียบร้อยครับ ลูกซองนี่มันเกมนี้มันละเอียดเลยใช่ไหม แบบระบบแต่งปืนอะแล้วก็ลูกกระสุนอะเฮ้ยมีคนยิงกันด้านหน้าครับ เพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ย ยังไม่เจอเพื่อนเลย เดี๋ยววิ่งไปบวกเลยแล้วกัน ผมจะตายไปน่ะ ไม่รู้ครับว่าผมจะเจอกับคนเลเวลเท่าไหร่นะ ผมเลเวลแค่เลเวล5หรือว่าเลเวล6เองอะ ไม่รู้เลเวลเลย อยู่ไหนวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยคน ยิงยิงยิง ยิง สวยตายครับ เอ้ยเอ้ยโดนโดนโดนโอ้โอ้โอ้ no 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 help me help me โอ้โห ผมได้รับบาดเจ็บอ่ะ ไม่ครับ ผมไม่ได้รับบาดเจ็บนะ บังอาจยิงข้าอย่างนั้นเหรอ นี่เจ้าไม่รู้แล้วว่าข้าเป็นใครนะ ข้าเป็นยูทูบเบอร์เลยนะจะบอกให้ ยูทูบเบอร์ชื่อไม่ค่อยดัง อ้าว อยู่นี่ก็ตายไปนะ บังอาจยิงยูทูบเบอร์ โลนไปลูกกระสุน AK เช็ค เต็มไหม เต็ม แล้วก็ค่อยๆลงครับ ไม่งั้นขาหักในเกมนี้ ถ้าขาหักนี่มันขาเราจะเป็นสีดำใช่ไหม แล้วพอจะรักษามันต้องมีอุปกรณ์เยอะแยะครับนั่นในการรักษา เฮ้ย ปืนอะไรอะ SVD เหรอ อะไรอะ เดี๋ยวดูก่อน ปืนอะไรวะ เฮ้ย มันคล้าย AK อะ แต่มันดูทรงเป็น SVD คงจะ AK ครับ แต่แต่งมันแบบ โอ้โห พานท้ายแมกกาซีน ฝาปิดยังไม่มีเลยอะ แต่งอะไรเนี่ยอะ เอา M ของเรามา M870 นะ แล้วก็เกาะครับ เลเวล2ด้วย มีแค่นี้แหละของ กับลูกซองครับ เช็คดู โอเค รังเพลิงเหมือนเดิม เดี๋ยวผมไปหาเพื่อนก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่ไหนตอนเนี้ย ขอตามหาเพื่อนก่อน โอเค เพื่อนเราอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเรานะ เดี๋ยวเดินไปหาเพื่อนก่อน เพื่อนเอ้ย ไปไกลทำไมตรงนั้นน่ะ ฮะ โอ้ยปีนขึ้นไปก่อน โอเค โอ้ยก้อนหิน กว่าจะขึ้นได้นานอยู่นะ เฮ้ยใครทักอะไรมาเนี่ย โอเค เพื่อนเราอยู่ตรงนั้นครับ โทรศัพท์ผมมันแปลกๆอ่ะ มันดูแหลกๆอ่ะ ไม่รู้ท่านผู้ชมจะไอ้นั่นได้มั้ยนะ ผมไม่รู้นะว่าที่มันแหลกเพราะผมปรับแบบสุดหรือเปล่านะ ผมปรับแบบต่ำเลยแล้วกันมันจะได้แบบ กราฟิกมันจะได้ดู เล็กๆอ่ะ มันจะได้เล่นลื่นๆขึ้นนะ กราฟิกผมไม่เน้นครับเน้นการเล่นให้มันลื่นๆก็พอแค่นี้แหละเกมมันก็ดีแล้ว แล้วก็ ค่อยๆลงครับ เพื่อนเราไปไหนเนี่ย มีใครปะเนี่ย เสียว กลัวโดนยิงครับ โดนยิงนี่ตายนะของหายนะ สำหรับคนที่รู้ก็น่าจะรู้แล้วล่ะ ผมยังไม่ค่อยรู้ไง เห็นใน YouTube เขาเล่นๆแล้วก็นั่นแหละเรียนรู้ไปนะ เล่นเล่นไม่ค่อยเก่งหรอกผมอะถ้าเล่นเก่งก็พวก อะไรนะ Project Blood Strike แล้วก็ Call of Duty Warzone อะ2.0 ที่เล่นเก่ง แล้วเพื่อนเรา อ๋อ อยู่ข้างๆเราแล้วแหละ แต่เพื่อน อะไรวะขอกำลังเสริมครับ เพื่อนต้องการอะไรความช่วยเหลือเหรอ หรือยังไง โอ้ยแดงแดงแดงโอ้ยพันยาก่อน โอ้ยแดงเลยตกมาขาไม่หักครับ อุ้ย ปวดนั่นน่ะ ยังไงดีทีนี้ หูแดงเลยครับกินยาแก้ปวดก่อนผมไม่รู้นะว่าช่วยอะไรหรือเปล่า โห ผมแบบกระโดดลงมาผมไม่สไลด์ลงเงี้ยผมกระโดดมาเลย โหไม่ไหวครับด้านใน โหเพื่อนเรายังไงเนี่ย ผม อยากถอนมาถอนกำลังดีไหม แบบขาแบบโอ้โหแดงแล้วผมกลัวโดนศัตรูยิงขาแล้วขาหักไง เนี่ยโอ้โห อยู่ไหนอะโอ้ทางออก อยู่นี่นะ มาไว้ก่อนนะเดี๋ยวเดินกลับแล้วกันนะ ไม่เสี่ยงครับเดี๋ยวของหายนะเดี๋ยวบอกเพื่อนนะว่า ไงดี บอกเพื่อนว่าขอกำลังเสริมแล้วกัน เพื่อนก็ขอกำลังเสริมโอเค ถ้างั้น ไงดีเนี่ย เข้าไปแล้วกัน โอ้โหเสียงปืนดันสนั่นลั่นในนี้เลย มีอะไรบ้างเนี่ย ไม่รู้นะว่าผมจะพบอะไร โอเคเคลียร์ อ๋อทางตัน เคลียร์ไหม เคลียร์ ตรงนี้มีประตูครับ เฮ้ย มีเสียงเดินครับ เพื่อนเรา อ้าวช่วยไม่ทัน โอ้ยเรียบร้อยเพื่อนเราตายแล้วครับ เสียใจ และผมก็หิวแล้วเนี่ย เริ่มหิวแล้วครับ เนี่ยเริ่มหิวน้ำหิวข้าวแล้ว มีอะไรกินบ้างเนี่ย มี ขนมอะ ขนมอะไร ดูดิ อ๋อขนมแผ่น อร่อยเลย แล้วก็ กินไอ้นี่กันชูกำลังหน่อย น้ำอัดลมครับ โอเค อร่อยเลยโอเคมันก็ช่วยอยู่นะ โอเคเพื่อนเราเรียบร้อยครับขึ้นสวรรค์ เรียบร้อยไปหานางฟ้าครับ ผมก็ต้องดำรงชีวิตต่อไป ยังไม่อยากตายตอนนี้เพราะของจะหายครับหายาก แต่ว่าขาผมก็ได้รับบาดเจ็บผมไม่รู้นะว่าเลือดลดไหม ผมต้องควรออกครับไม่งั้นขาเรียบร้อยแน่ๆ โอเค ผมไม่รู้นะว่าเจ็บแค่นี้มันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะขาแดงอะ แต่ถ้าขาดำนี่ไม่รอดแน่ผมไม่รู้นะว่ามันจะเป็นอะไรไหมเฮ้ยเสียงเดิน มาไหมอย่ามานะเว้ยมีปืนลูกซองนะลูกซองศักดิ์สิทธิ์ซะด้วย AK มาดิเฮ้ย สวย ผมไม่ได้ใส่เก็บเสียงไงแล้วพอผมยิงอ่ะมันเปิดจุดเลยนะ โอเคเคลียร์นะ ไม่มีใครนะ ออกไม่ได้ด้วยอะไรครับเนี่ย โอเคเคลียร์ มีกล่องครับแล้วก็เฮ้ย ปืนอะไรอ่ะ ดูดิเก็บไม่ได้ด้วยอะไรครับเนี่ย แล้วก็มีกล่องครับกล่องอะไรดูก่อน ค้นหาดิ อุ้ย มีอะไรอ่ะแต่มีเยอะแน่ๆใช่ไหม ปืนพกเฮ้ย มีคนเดินครับ ตายแล้วอุ้ยวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน ลูกซองต้องมา มาดิกำนันสไตล์พร้อม มาดิ เตรียมตัว รับแรงกระแทกได้เลยถ้าเข้ามาในเนี้ยโดนแน่ๆหน้าสั่นง่าหงายกับลูกซองครับ เข้ามาดิ แกสู้ข้าไม่ได้หรอกเพราะข้ามีลูกซองลูกกระสุนไม่ค่อยเยอะ แต่นัดเดียวไปหวัดทันทีถ้าแกมาอยู่ในระยะใกล้เอ้ย จะเอาอะ อยู่ไหนวะ ไม่เจอครับ โคตรระแวง ไปยัง ลูกทรงแล้วน่าจะไปแล้วครับ มีขนมด้วย เก็บมาก่อน <sighs> โลกอก นี้มีอะไร ปืนพกกับอะไรไม่รู้ เก็บมาก่อน โอเค ถ้างั้นผมว่าต้องรีบไปละ ไม่งั้น ไม่รู้ว่าผมจะเจออะไรนะ แต่ต้องรีบแล้วล่ะ ถ้างั้นผมขอหาทางออกก่อนครับ เฮ้ย โอ้โห ของเยอะเลย ของแต่งเพียบเลยครับท่านผู้ชม มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห เยอะจัด มีลำกล้องครับของ ปืน SKS นะ แล้วก็มีพวกคลิปมือ เอาหลอดไฟทิ้งไป แล้วก็เทียนครับ อันนี้อะไรไม่รู้นะ ผมเอาออกแล้วกัน แล้วก็เอาหลอดไฟมาแทน หลอดไฟน่าจะมีมูลค่าเยอะกว่าเทียนนะ โอเค หาทางออกก่อน ยังหาไม่เจอเลย มีอะไรไหม มีตู้ครับ มีอะไรบอกตู้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ขนมกับ ไม่ดิ เทียน โอ้โห อีกละ ไปละ เจอเทียนครับ เทียนอยู่ในตู้เย็นเนี่ยนะ โอเค ขอรีบหาทางออกก่อน ไม่งั้นตายแน่ โอเค เจอแล้วครับ ทางออก Yes baby welcome to the go home Yes เช็คกระสุนก่อน Yes จะได้หนีแล้วเว้ย สวยผ่านครับ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์เล่นนานมากเลยกว่าจะเล่นผ่านโอ้โห โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะผมต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะก็ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like ให้ด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนคอมเมนต์มาได้นะครับว่าเกมนี้มาเล่นยังไงนะผมยังไม่รู้นะครับว่าเกมเนี่ยมาเล่นยังไงนะก็คอมเมนต์มาได้ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คอมเมนต์นั้นไหนที่มีรูปหัวใจแสดงว่าผมอ่านแล้วนะคอมเมนต์นะครับผมนะก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
เกมเข้าไปนะครับ